แม่น้ำป่าสักครับ ตรงนี้เป็นสะพานบริเวณหน้าวัดท่ามะนาวครับ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ น้ำ โอ้โห จะเข้าถึงห้องดูดน้ำแล้วครับนะ ประปาส่วนภูมิภาคของอำเภอชัยบาดาลครับ น้ำจะเข้าห้องดูดน้ำแล้ว ในนั้นมีปั๊มอยู่ครับ ปั๊มดูดน้ำ คนก็แวะดูน้ำกันเยอะครับ อันนู้นวัดท่ามะนาวครับ อันนู้นน้ำท่วมหมดแล้วครับ พระในวัดก็หนีน้ำกันเต็มหมดแล้วครับ ตาลายครับ ดูใกล้ๆ โอ้โห ตาลาย ตาลายครับ ตาลาย ตาลาย ผมยังตาลายเลย ขอนมากับน้ำก็เยอะครับนะ โอ้ย น้ำเต็มตลิ่งเต็มปิดเลยครับ น่ากลัวอยู่ครับ น้ำไปเขื่อนป่าสักครับ อันนี้อยู่ทางด้านเหนือเขื่อนครับ อันนี้น้ำไหลมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เต็มข้อครับ ท่วม ประชาชนบ้านเรือนอยู่ติดริมน้ำก็เดือดร้อนกันเยอะแล้วครับ คนก็จอดรถดูเยอะอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ